ได้เวลาแล้ว
ได้เวลารออะไรล่ะ
ปล่อยเลย
จัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหยุด
ไอ้แจ๊คไม่ได้เราต้องอ้อนก่อนกูมีงานต่อ
เรามาก่อน
ไม่พี่เหรอ
ได้ปล้นก่อน
ผมเข้าใจเพราะพี่รีบผมรีบงาน
เฮ้ยเฮ้ยเอางี้ดีกว่าให้เจ้าทรัพย์เขาตัดสินใจดีกว่าว่าใครจะได้ปล้นก่อน
เออเฮ้ย
ครับพี่
มึงออกมาเคลียร์เลยหน้าจืด
เฮ้ยนี่มาก่อนด้วย
นี่ก็จะปล้น
ปล้นดิ
นี่ก็จะปล้น
เออ
เอางั้นไม่เป็นไรเอางี้แล้วกันใครสั่งอาหารแพงกว่าก็ได้ปล้นก่อน ก็ได้ ก็ร้อยยี่สิบขึ้นไปใครสั่งแพงกว่าก็ได้ปล้นก่อน
ไม่ได้เว้ยเราต้องปล้นก่อนไม่ได้เว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใครจอดรถขวางอ่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้รับตำรวจไว้หมดแล้ว
อะไรนะ
ตอนนี้ตำรวจได้ล้อมที่นี่ไว้หมดแล้ว
อ๋อ นี่คุณเป็นใครแล้วคุณเป็นใคร
ฉันรอตออ
ร้อยตำรวจเอก
รับเลี้ยงเต่าในโอ่ง
นี่เขามาหาพี่
หยุดเลยใครมาปล้นที่นี่บอกฉันมา
เฮ้ยเขาไม่
นี่ท้าฉันเหรอฮะ
อะไร
ท้าฉันเหรอ
อะไร
เดี๋ยวฉันยิงนะ
เอาสิ เอาสิไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คตำรวจตำรวจตำรวจอะไรไอ้แจ๊คเกีย
จะมอบตัวไหม
ไม่ฉันไม่มาเรียนไม่มอบตัว
สู้ตาย
จะมอบตัวไหม
เราสู้ตาย
ไม่งั้นฉันแทงนะ
อะไรเนี่ย
ไม่งั้นฉันแทงนะ
เดี๋ยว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 มึงก็ยืนกันเฉยเลยนะ มึงโดนจับขนาดเนี้ย
กูก็อยากจะรู้มึงเข้าไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
ฉันแทงจริงๆนะ
พี่
จะเอายังไง
ช่วยน้องผมด้วยพี่
คุณเจ้าหน้าที่ใจเย็นๆนะ
พี่ช่วยกล่อมเขาหน่อยให้ปล่อยน้องผม
เอางี้ดีกว่าถ้าแน่จริงอย่าดีแต่พูด
แทงเลย
แน่จริงปะล่ะ
ถ้าแน่จริงแทงเป้าดิ เอ้ามึงหัวเราะทำไมอ่ะ
ที่ชักหน่อยใช่มีด โอ้ยขัดโอ้ยขัดพี่
ยอมแล้วครับผมยอมฮะ ผมยอมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไปเล่นกันที่อื่นเลย
เอ้ยอะไร
อย่านะเว้ย
อย่าอะไร
นี่กูจอด้วย
อะไรอะไร
อะไร
ทำไมทำไม
อะไร
อะไร
ยัง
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 ยังอะไร
ไอ้สัตว์
หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไม่ไหวละ
ไปแล้วไปเองด้วย
โอ้ปืนเหล็ก
เฮ้ยไปเองไม่เอาใครไปเลยอ่ะ
ไอ้แจ๊ดมาดูตำรวจดิ มึงไปจับตำรวจตัวนั้นมาให้กูไปจับตำรวจคนนั้นมาให้กู
มันจะได้จบลงใช่ไหมล่ะ มันไม่รู้จะจบอะไรกันแล้วนี่ กูก็คงจะเป็นความหวังของบริษัทนี้
ใช่
เพื่อพี่น้อง คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจ
ตรงหลังเลย